สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง พนักงานล้างรถขี้โกงเงินกัน เย่ๆไปดูกันเลย อืม ตอนนี้เที่ยงพอดีใช่ไหมเนี่ย อ่าใช่แล้วล่ะ ไม่มีคนพอดี เออ ฉันเอารถไปล้างหน่อยดีกว่าเมื่อวานนี่ โดนฝนโดนขี้ดิน เลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย ดู สภาพนี่คือ ฉันนึกว่า ถ้าไม่บอกว่าเป็นรถนี่คือฉัน ฉันนึกว่ามันคือแบบว่าไงอะที่นาที่เขาไว้ปลูกดินเลยเนี่ย มีแต่คราบดิน โอ้ย แล้วดูมันลื่นด้วยอะ อืม ร้านเดิมร้านประจำ ร้านนี้ดีถูกด้วย อืม เอ๊ะ เอ่อ ขอโทษนะครับ คือ คือว่าเจ้าของร้านไปไหนล่ะ ฉันเป็นพนักงานใหม่ค่ะ คือเจ้าของร้านเข้าไปทำธุระนะคะ สนใจมาทำอะไรดีคะ สนใจล้างรถครับ ล้างรถ ล้างรถเหรอคะ ได้เลย <laughs> เอ่อ ขับรถไป ไปจอดไว้ตรงนั้นเลย อ๋อ ผมรู้แล้วครับ มาบ่อย <laughs> รถเลอะบ่อยเนี่ย อืม เออ ตรงนี้ใช่ไหม นี่ จึ๊บ ใช่ค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันไปล้างให้ รบกวนยืนรอได้เลย เออ โอเคครับ อุ๊ย ใครโทรมาเนี่ย ไหนได้รับก่อนสิ ฮัลโหล ว่ายังไง เย็นนี้ไปเที่ยวกันไหมล่ะ คือว่าฉันเนี่ยได้เงินมาน่ะ อืม แล้วคือว่า มันเยอะนะ ก็เลยอยากจะลองเที่ยวแล้วก็เลี้ยงเพื่อนไปเลยวันหนึ่ง เออจริงเหรอ เที่ยวที่ไหนอ่ะ ก็แถวนี้นั่นแหละ พวก แถว ทะเลอะไรก็ได้ อืมอืมได้ได้ <coughs> โอ๊ย ฉันไม่ค่อยสบายแต่ก็ไปได้นะ ไปได้ อ่ะอ่ะอ่ะเย็นนี้เจอกัน โอเคจ้า เออ เออ จะ จะ จะล้างตอนไหนอ่ะ เดี๋ยวฉันไปล้างให้เองละค่ะ โอ๊ย วุ่นวายจริงเลย <laughs> โอ๊ย รูปนี้ เลิศสุดๆ อุ๊ย ลิปก็สวย กระเป๋าใบนี้ก็น่าใช้ได้อยู่นะเนี่ย แต่ว่าฉันต้องรอเงินเดือนออกฉันถึงจะได้ซื้อ เออเฮ้ยฉันอยากได้ทุกอย่างในรูปเลย โอ้ยอยากได้อะ เห็นเลยก็อยากได้แต่งาน เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เขาบอกเขามาบ่อยนี่นา เขาคงไม่อะไรมากกับร้านหรอกนะ เออ เออเสร็จหรือยังครับ โอ้ยแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ เฮ้ยเร่งจังเลย มาล้างเองไหมล่ะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ วันนี้เจ้าของร้านไม่อยู่สิด้วย แล้วอีกอย่างอะนะ เขาคงไม่สงสัยอะไรกับราคาหรอก ถ้าฉันบอกว่าราคามันขึ้น ฉันก็แค่ขี้เกียจจะมานั่งทำให้ อืม เพราะว่า คือสมมตินะ ปกติข้างล่างรถสามร้อยน่ะ ฉันเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลย นอกจากเงินเดือน ฉันก็คิดเพิ่มเป็น หกร้อยแล้วกัน <laughs> จะได้ได้ตังค์บ้าง อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวฉันล้างให้นะคะ เออ โอเคครับ อืม <laughs> โห นี่สภาพนี่คือใช้ได้เลย ก็พอดีว่าเมื่อวานฝนตกเนี่ย ก็เลยไปโดนดินโดนฝนมานิดหน่อย ไม่นิดนะคะอันนี้ เออ นั่นแหละ <coughs> ฝุ่นเต็มรถเลย อืม เช็ดเช็ดปัดปัดก่อน ตรงนี้ เออ อันนี้นานไหมอะครับ เออ ก็ไม่รู้จะคะแล้วแต่ความแบบขยันของดิฉัน เออ งั้นถ้ารีบเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันทำให้เร็วๆ เออ ได้ครับ อืม ถูถูเดี๋ยวน้ำมันลาด โอ้ นี่แหละ เริ่มสะอาดละ ต้องเอาให้เงาเลย จะได้ได้เงินเยอะๆไง ก็จะได้ไม่สงสัย <coughs> โอ้ย ฝุ่นเต็มจมูกฉันหมดละ อืม ล้อด้วย ล้อด้วย นี่ นี่ เออ เออ นั่นแหละ เอาให้มันสะอาด แป๊บเดียวค่ะ ไม่นาน เดี๋ยวต่อไปก็ นี่แหละ มา มาเลย ฉันฉีดน้ำใส่รถก่อน จึ๊บ นี่ ฉันจะให้มันสะอาดไปเลย จะได้แบบ สวยๆ งามๆ อ่ะ นี่ แค่นี้รถก็สะอาด ไม่เลอะแน่นอน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า เดี๋ยวซิมีตรงไหนสกปรก อ่า เสร็จแล้วค่ะ โอ้ ไวจริงๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ติป ยี่สิบบาท <laughs> ใจดีเนาะ ติป ยี่สิบ ทั้งหมด หกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ รวมติปด้วย ไม่ให้ไม่เป็นไรค่ะ ฮะ ทำไม หกร้อยยี่สิบ แบบปกติคือ ผมมาล้างทุกทีก็ สามร้อย นี่ครับ เออ พอดีว่าเจ้าของร้านเขาขอขึ้นราคานะคะ เพราะมีค่าจ้างพนักงานด้วยอะไรเนี้ยมันก็ต้องขึ้นราคา อืม ก็เป็น หกร้อยยี่สิบ ค่ะ ล้างรถป้าอะไร หกร้อยยี่สิบ ตลกปะเนี่ย ไม่ตลกค่ะ <laughs> ได้ยินด้วย เออ เออ ต้องจ่ายมานะคะ ฉันล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ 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 จ่าย จ่ายก็ได้ อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เงินเดือนหมอเยอะดี เลยไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่อ่ะ อ่ะ อ่ะ เอาไปครับ หกร้อย ติปไม่เอาละครับ เอาตามใจค่ะ ไม่เป็นไรเลย <laughs> อื ม นี่ค่ะเชิญเชิญเอารถออกไปได้เลยก็สะอาดดีนะครับนี่ก็ถือว่าใช้ได้แหละอืม เอ๊แต่ปกติมันไม่ใช่ราคานี้นี่นะ อืม ไม่เป็นไรหรอก เอ้ย ลืมเลยว่าฉันต้องซื้อดอกไม้ไปไว้ในอะไรอะ งานแต่งด้วยไม่ใช่งานแต่งฉันหรอกงานแต่งเพื่อนเนี่ยแต่อยากจะช่วยซื้อดอกไม้ให้ อืมไปร้านดอกไม้ดีกว่า แป๊บแป๊บ โอ้ยรถนี่ก็ขับ ลื่นดีนะเนี่ยล้างให้ใหม่เอี่ยมเลย แต่แพงไปหน่อยอะ ปกติเราไปหาร้านอื่นก็ได้ ร้านนี้ดีสุดแล้วเนี่ย แถมมีร้านเดียวในเมืองด้วยไม่งั้นก็อยู่นอกเมืองหมดเลยอะ เออ ช่างมันเถอะเรื่องนั้นค่อยคิด ตอนนี้ขอไปซื้อดอกไม้ก่อนยังมีเวลาทัน เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวแล้วก็ต้องกลับไปทำงานอีกเออ เออแล้วตรงนี้ฉันจะไปยังไงเนี่ย โหแล้วทางเข้าก็ นึกว่ามาตรงไหนของโลกเนี่ยดู เอออุ้ย เออสนใจดอกไม้สำหรับงานแต่งครับอยู่ตรงไหนเอ้ยนี่นี่ค่ะอยู่ฝั่งนี้เลยอ๋อสวยเฮ้ย เดี๋ยวนะใช่ไหมะ อ้าวคุณหมอนี่เอง เออวันนี้พนักงานล้างรถผมเป็นไงบ้างได้ไปส่องไหมส่องบ้าอะไรกันล่ะครับคือผมเนี่ยไปล้างรถเลยอ้าวเหรอครับเป็นไงดีใช่ไหมล่ะดีที่ไหนล่ะมาคิดผมตั้งหกร้อยบาทฮะจะหกร้อยได้ไงอะปกติราคาสามร้อยอ้าวไหนเขาบอกว่าขึ้นราคาเพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่าต้องมีเงินค่าจ้างพนักงานด้วยนี่ครับ ไม่เคยพูดนะไปเอามาจากไหนเลยเฮ้ย ไม่ไม่จริงนะครับ คือผมไม่เคยคิดนะหกร้อยเนี่ยไม่มีปกติสามร้อย อ้าวงั้นก็ <laughs> โดนโดนมุยแล้วล่ะ <coughs> อุ้ยขอโทษด้วยครับ <laughs> จริงจริงปะเนี่ยเนี่ยหกร้อยจริงๆไม่เชื่อไปถามเขาเลยว่าเขาเก็บมาเท่าไหร่อ่ะ จะเป็นไปได้ยังไงเออลืมวันนี้นั่งแท็กซี่มาดูแล้วมาเลือกดอกไม้ซะนานแท็กซี่ไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดรถผมไปก็ได้หรือไม่ขึ้น อ่ะได้ขอบคุณมากครับต้องไปเคลียร์กับพนักงานแล้วเนี่ย มาคิดบ้าอะไรตั้งหกร้อยอีกสามร้อยไปทำอะไรเออเดี๋ยวดอกไม้ผมมาดูวันหลังนะครับเออผมด้วยครับอ้าว แล้วมาในร้านฉันตั้งกี่ชั่วโมงนะคะ ขอโทษด้วยครับ มาร้านดอกไม้มาทำอะไรครับเนี่ยเออก็จะเอาไปตกแต่ง พวกอะไรอ่ะ เอ่อในโรงแรมน่ะ โรงแรมอันนี้คือ พี่ผมเปิดโรงแรมน่ะผมก็เลยจะช่วยนิดหน่อยช่วยลงทุนอะไรอย่างงี้ อ๋อแล้วโรงแรมใช่โรงแรมแถวนี้นั่นแหละเอาเป็นว่าช่างเรื่องนั้นก่อนเรื่องโรงแรมเนี่ยแต่ว่า ไปตอนนี้เออ โอ๊ยโอ๊ยรถติดอะไรเนี่ย ไปที่ร้านล้างรถของผม ผมจะไปเคลียร์กับพนักงาน เป็นไปได้ยังไงอ่ะ อ่ะเอาเป็นว่าผมเชื่อใจคุณเลยว่าคุณไม่ได้หลอกผมแน่นอนว่ามันหกร้อยจริงๆ เอ๊ะปกติเวลาอยู่ด้วยเขาก็คิดตามปกตินะ ทำไมวันนี้คิดแบบนี้ล่ะ ไม่เคยบอกเลยนะเนี่ย เออเฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกครับขับผิดเลนก็ช่างมัน เพราะว่าตอนนี้ไม่มีคน อ้าว ลูกค้าคนเดิมกลับมาอีกแล้ว อืมสงสัยจะไม่ใช้บริการเราอีกแน่เลย <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใครนะหัวแดงๆเมื่อกี้อ่ะ เออ <laughs> นี่ เธอไปคิดค่าล้างรถเขาหกร้อยเหรอ บ้านะฉันคิดสามร้อยนะคะ คุณตลกปะเนี่ย เอ้ย ทำไมโกหกอย่างนี้อ่ะ คุณคิดผมไปหกร้อยอ่ะ คุณบอกไม่ใช่เหรอ ว่าเขาบอกว่า มีการ จ่ายเงินเดือนพนักงานก็เลยขึ้นราคาล้างรถ ก็งงอยู่เป็นไปได้ยังไง ปกติค่าล้างรถแค่สามร้อยเอง เออไม่จริงนะคะ เขาโกหก นี่ ถ้าไม่ยอมรับฉันไล่ออกนะ อย่าให้จับได้แล้วว่าคิดหกร้อยจริงๆอ่ะ เอาไง จะให้ทำยังไง นี่ฉันรู้หมดนะอย่าคิดว่าไม่รู้เถอะ นี่ฉันไม่อยู่นี่โกงมากี่บาทแล้วเนี่ย เออคือ ยอมรับก็ได้ อย่าไล่ฉันออกเลยนะ คือนี่ฉันหางานนานมากเลย คือว่าฉันได้เงินเดือนก็แค่หมื่นหมื่นสองอะไรเงี้ย มันก็ยังไม่พอสำหรับฉันนะเดือนหนึ่งอ่ะ แล้วแล้วนะบอกเลยนะว่า <laughs> ฉันคิดเพิ่มเนี่ย ฉันก็เก็บไว้เอง ส่วนที่สามร้อยฉันก็ให้เจ้าของร้านหมดเลย อีกสามร้อยฉันก็เก็บไว้เอง ส่วนนี้มีคนมาทำสีรถ ก็คิดไปพันหนึ่ง ปกติแค่เก้าร้อยฉันก็เก็บไว้ร้อยเดียวเอง แต่มันก็เกินราคาไหมเนี่ย ทำให้ร้านฉันเสียหายหมด ลูกค้าคนเดิมๆอาจจะไม่ซื้อของร้านฉันแล้วก็ได้นะเนี่ย ดูสิ โอ้โห คิดบ้าคิดบอเลยค่าล้างรถหกร้อยที่ไหนเขามีกันฮะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอร้องแหละอย่าไล่ฉันออกเลย งั้นเดี๋ยวฉันคืนเงินคุณให้ก็ได้นะคะ เออ ได้ครับ อืม คืนมา อันนี้ค่ะสามร้อย โอเค แค่นี้จบ แล้วก็ถ้าฉันไม่อยู่อีกอย่าให้ใครมาบอกฉันอีกเดี๋ยวเธอโกงอย่างนี้เนี่ย สัญญาเลยค่ะ จะไม่ทำแบบนี้อีก ตลกดี แปลกๆนะวันนี้เนี่ย อะไรเนี่ย เออ เออ ตอนแรกนี่อึ้งกับราคาแบบขาสั่นเลย งง อืม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว เพิ่งล้างรถมาฝนอย่าตกเหอะขอร้อง หมดไปแล้วสามร้อย อืม เฮ้ย ได้เงินคืนมาละหกร้อยกรี๊ดเลย จัดรถจัดรถ อ่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย